ครับผมสวัสดีครับ สำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับที่เจออาการของ ซัมซุง Diamond Drum นะครับ หนึ่งอาการน้ำไหลเข้าถังตลอด หรือว่าบางครั้ง น้ำไม่ไหลเข้าถังเลย ทั้งที่โซลินอยด์น้ำยังดีอยู่นะครับ ทีนี้ สาเหตุที่ทำให้ เป็นแบบนี้ ผมจะพาไปดูกล่องของ ผงซักฟอกนี่ก็มีส่วนนะครับที่ทำให้ ตะกัน คราบน้ำ ย้อนกลับไปเข้าหาโซลินอยด์น้ำทำให้กระบอกโซลินอยด์น้ำสะสมพวกคราบ พวกตะกันเสร็จแล้วก็กลายเป็นหินปูน <coughs> พอมันกลายเป็นหินปูนแล้ว มันก็จะไปทำให้โซลินอยด์น้ำปิดน้ำไม่สนิท แต่ถ้ามันตันแบบสนิทแล้วมันจะน้ำไม่เข้าถังเลยนะครับทีนี้ <coughs> เราจะต้องไปถอดมาทำความสะอาดนะครับถ้าถอดไม่เป็นหรือไม่เคยเห็นถอดอาจจะถอดไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรมากมาย แต่ว่าถ้าเราไม่เคยมันยังไงก็ออกไม่ได้อยู่ดีนะครับ วันนี้ผมจะพาพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ หรือพี่น้องมือใหม่นะครับถ้าจะทำการล้างให้มันละเอียดนะครับ ผมจะพาไปทำนะครับว่ามันถอดยังไงและเอาเข้ายังไงนะครับส่วนวิธีการล้างก็ไปทำกันเองได้นะครับ เพราะว่าวิธีล้าง เทคนิคของใครของมันนะครับทีนี้เราจะไปถอดแล้วก็ประกอบให้ดูว่าต้องถอดแบบไหน และต้องประกอบยังไงมันถึงจะถูกวิธีนะครับอันนี้ก็เป็นอาการง่ายสำหรับพ่อบ้านในบ้านนะครับถ้าเราไม่เคยก็ไม่เคยจริงๆไม่รู้ทำไม่ได้ด้วยนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ อันนี้เป็นกล่องใส่ผงซักฟอกนะครับ ตัวนี้ครับด้านในมันจะสะสมนะครับบางบ้านก็จะเอาผงซักฟอกใส่ตรงนี้นะครับนานๆไปปุ๊บเนี่ยครับ มันจะกลายเป็นหินปูนแล้วเป็นการติดแน่น และไปปิดรูน้ำ ทำให้น้ำระบายออก ไม่สะดวก มันทำให้น้ำดันย้อนขึ้นไปนะครับ ดันย้อนขึ้นไปหาโซลินอยด์ ทำให้ตะกันคราบน้ำกลายเป็นหินปูนไปติดโซลินอยด์ทำให้โซลินอยด์ปิดน้ำไม่สนิท และบางครั้งมันก็จะทำให้ น้ำไม่เข้าถังได้ด้วยเนื่องจากว่ามันติดแน่นจนเกินไปนะครับ และบางครั้งมันก็จะปล่อยน้ำเข้าถังตลอด คือมันปิดไม่สนิทนั่นเองครับ สาเหตุก็มาจากตัวนี้ก็มีส่วนนะครับ เพราะมันดันนะครับ เราถอดออกมาทำความสะอาดล้างนะครับ เพราะว่าคราบของเขาจะเยอะมากเลยนะครับนะครับ อันนี้ขนาดข้างล่างนะครับ อันนี้เป็นที่รองรับน้ำเท่านั้นยังเป็นขนาดนี้นะครับ บางบ้านเอาผงซักฟอกใส่ตรงนี้นะครับ มันติดแน่นเลยนะครับ ทีนี้มันก็กระเด็นขึ้นมานะครับพอกระเด็นขึ้นมาข้างในนี่ก็จะ มีแต่คราบเลยครับ ตรงนั้นนะครับ ก็รู้สึกว่ามันก็จะดำ สกปรกไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับ ข้างในนะครับ อันนี้ข้างในนี่วิธีเอาออกก็อย่างที่ผมเอาออกนี่แหละครับ วิธีเอาออกนะครับ ผมจะพาไปดูใหม่นะครับ เบื้องต้นเราก็ถอดไอ้ตัวนี้ออกก่อนนะครับนะครับ ถอดออกมาก่อนนะครับ เพื่อจะไปทำความสะอาดล้างนะครับเนี่ยครับ หลังจากนั้นมาเราก็จะไปถอดน็อตข้างหลังนะครับน็อตข้างหลังเขาก็จะมี อยู่2ตัวนะครับน็อตยึดกล่องนี้2ตัว และน็อตยึดโซลินอยด์น้ำอีก2ตัว เราถอดออกมาได้เลยนะครับ ไอตัวนี้เป็นโซลีนอยด์น้ำนะครับ <coughs> มันก็จะมีน็อตยึดอยู่ที่นี่2ตัวนะครับเนี่ยครับเพื่อยกโซลีนอยด์น้ำออกมา จากนั้นมาก็จะมีน็อตอยู่ตรงนี้อีกนะครับ น็อตยึดกล่องของเขานะครับจะมีอยู่2ด้านเท่านั้นเองครับ ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ เราถอดคลายน็อตอันนี้ออก2ตัวแล้วมาถอดคลายน็อตของไอโซลีนอยด์น้ำนี่ออก2ตัวเราก็ยกขึ้นมาได้เลยนะครับทีนี้เราจะยกขึ้นมาเลยนะครับ ต้องถอดน็อตออกก่อนนะครับ ถอดน็อตยึดกล่องออกแล้วเราก็มาถอดน็อตของโซลีนอยด์ออกนะครับ บางครั้งถ้าเรา <coughs> ไม่เข้าใจถอดนะครับไอ้ตัวน็อตตัวนี้เราไม่ถอดเราจะถอดตัวนี้แล้วก็งัดขึ้นมันจะทำให้ตัวนี้เสียได้เลยนะครับสมมุติว่าผมจะทำให้ดูนะครับ หลายท่านก็จะงัดกันแบบนี้เลยครับงัดออกมาแบบนี้เลยนี่นะครับ งัดเขาออกมาแบบนี้เลยนะครับทีนี้ ถ้าเรางัดไม่ถูกวิธีนะครับไอ้ตัวนี้อาจจะคดงอหรือไอ้ตัวนี้แตกนะครับเนี่ยครับถ้าไอ้ตัวนี้แตกปุ๊บเนี่ย ยางปิดน้ำไม่ได้มันก็จะทำให้น้ำรั่วขึ้นมาอีกนะครับน้ำไหลออกมาเกิดปัญหาขึ้นมาอีกนะครับเพราะฉะนั้น <coughs> ต้องถอดออกมาให้หมดทั้งยวงเลยนะครับมันถึงจะโอเคนะครับสมมุติว่าถอดเมื่อกี้นะครับเราถอดน็อตออกแล้วนะครับ ถอดน็อต2ตัวออกแล้วถอดน็อต กล่องออกแล้วปุ๊บนะครับแล้วก็ยกขึ้นมาทั้งยวงเลยนะครับเนี่ยครับ ไม่ยากนะครับแล้วก็ถอดสายไฟมันออกมาดีๆก่อนเพื่อที่จะขยับตัวมันให้มันสะดวกหน่อยนะครับเนี่ยครับ ถอดออกมาเลยครับ <coughs> เนี่ยครับยกออกมาเลย นี่ครับ เท่านี้เอง หลังจากนั้นมาแล้วก็มาถอดตัวนี้ออกจากกันเลยนะครับเพราะว่าไม่มีที่ยึดแล้วนะครับ นี่ครับถอดออกมาเลยเนี่ยครับ ทีนี้ <coughs> เราต้องเอากล่องนี้ครับ ไปทำความสะอาดด้านในนะครับเนี่ยครับ มันจะเป็นคราบเยอะแยะมากมายครับอยู่ในรูนี่ก็มีเยอะนะครับ ทีนี้โซลินอยด์นี่เราได้ทำกันแล้วทีนี้จะมาล้างกล่องแล้วมาประกอบกล่องถ้าเราออกไม่ถูกวิธีมันแตกได้เลยนะครับทีนี้ไอ้ตัวนี้นะครับน็อตตัวนี้ครับเขาเอายึดไอ้ตัวนี้ไว้นะครับเนี่ยข้างในนะครับเนี่ยครับเป็นคราบอยู่ข้างในนะครับ ถ้าเราไม่รู้ว่าน็อตนี่มาทำอะไรนะครับเราก็จะไม่รู้เลยนะครับเราก็จะทำความสะอาดด้านในนี้ไม่ได้เนื่องจากมันตันเลยนะครับเนี่ยครับน้ำจะไหลออกมานิดๆหน่อยๆทีนี้พอมันตันปุ๊บมันก็จะย้อนเข้ามาหาตัวนี้นะครับเนี่ยครับ ย้อนเข้ามาหาตัวนี้ขึ้นมาบนนี่นะครับ ทีนี้มันก็จะเข้าไปอยู่ในกล่องของโซลินอยด์ทำให้เป็นคราบหินปูนแล้วก็ ปิดน้ำไม่สนิทนะครับบางครั้งมันตันโดยสนิทมันก็จะเปิดน้ำไม่เข้าถังเลยนะครับแต่โซลินอยด์ยังดีอยู่ทำไมน้ำถึงไม่เข้าถังเพราะมันตันเกินไปเนื่องจากมันดันมาจากตรงนี้นะครับเห็นครับสกปรกมากเลยนะครับทีนี้ ถ้าเราจะไปทำความสะอาดนะครับเราต้องถอดน็อตนี่ออกก่อนเห็นไหมครับเนี่ยนะครับ ถอดน็อตนี่ออกไปก่อนนะครับ เพราะน็อตนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ <coughs> พ่อบ้าน ถอดน็อตออกมาแล้วนะครับ ทีนี้ไอ้ตัวนี้มันจะเป็นตัวสวมเข้าไปเท่านั้นเองครับนะครับตัวนี้ครับมันจะเป็นตัวสวมเข้าไปแล้วก็มีน็อตยึดตัวนี้ไว้นะครับเท่านั้นเองหลังจากที่เราคลายน็อตนี้ออกแล้วปุ๊บเราก็งัดไอ้ตัวนี้ดึงออกมานะครับดึงออกมาปุ๊บไปทำความสะอาดได้เลยนะครับดูครับในกล่องนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับสำหรับพ่อบ้านนะครับทีนี้ไอ้ตัวนี้มันก็จะดึงออกมาได้เลยนะครับตัวนี้ครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับมันจะดึงออกมาแบบนี้ได้เลยเห็นไหมครับ ข้างในเนี่ย เยอะมากเลยอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะนะครับ เนี่ยครับมันตันหมดเลยครับเนี่ยนะครับ มันจะตันเป็นคราบหมดเลยนะครับ อันนี้รูไม่เห็นเลยนะครับเนี่ยเป็นคราบอะไรก็เยอะแยะมากมายนะครับน้ำไหลผ่านได้แค่ตรงนี้เองนะครับเดี๋ยวผมเอาหาอะไรมานี่ให้ดูก่อน เนี่ยครับ ปกติเขาตรงนี้เขาจะมีรูนะครับเนี่ยครับ เมื่อคราบไปติดมันเยอะๆปุ๊บน้ำไม่ไหลผ่านมันย้อนไปหาโซลินอยด์ได้เลยนะครับทีนี้ <coughs> เราจะต้องไปทำความสะอาดมันเอาน้ำยาเป็ดน้ำยาล้างห้องน้ำไปขัดมันออกให้สะอาดแล้วเราก็มาประกอบตามเดิมนะครับอันนี้คือวิธีเอาออกแล้วนะครับสำหรับพ่อบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะ แต่ผมยังไม่ได้ล้างนะครับแต่ผมจะทำว่าล้างแล้วว่างั้นเถอะครับจะประกอบใหม่ให้พ่อบ้านได้ดูว่าหลังจากที่ล้างแล้วต้องประกอบเข้าไปยังไงนะครับ เอาละครับสมมุติว่าเราล้างทำความสะอาดแล้วนะครับเนี่ยครับ สมมุตินะครับ ตัวนี้จะประกอบไปใหม่นะครับแล้วก็มันจะมีช่องของมันอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็เอาแหย่เข้าไปตามช่องของมันเลยนะครับนะครับแหย่เข้าไปสมมติว่าตอนนี้เราล้างแล้วนะครับ ล้างแล้วว่างั้นเถอะ ยัดเข้าไป เสร็จแล้วเราก็ขันน็อตนะครับยึดไว้นะครับแค่นี้เองเนี่ยครับ <coughs> เนี่ยครับ หลังจากที่เราขันน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาตัวนี้ครับ เสียบเข้าไปตามปกติของมันเลยนะครับนะครับอย่าเพิ่งเอาอันนี้ใส่ไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้ายากเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอานี้งัดเข้าไปถ้างัดไม่ถูกวิธีตัวนี้ไปดันกับกระบอกเนี่ยครับกระบอกตัวนี้แตกเนื่องจากว่ามันกรอบนะครับแต่ตัวนี้เหนียวนะครับเนี่ยไอตัวนี้ไม่ค่อยแตกนอกจากมันจะคดจะงอทำให้ยางตัวนี้ครับ เอียง หลังจากที่ยางเอียงแล้วน้ำจะไหลออกมันจะย้อยลงไปข้างล่างไหลลงไปข้างล่างไปถูกอุปกรณ์ไฟฟ้าด้านล่างก็เกิดความเสียหายได้นะครับสำหรับพ่อบ้านนะครับทีนี้เราก็จะต้องเอามา ใส่ไปตามปกติของเขาก่อนเลยนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ เรายัดเข้าไปก่อนเลยนะครับเนี่ยครับยัดเข้าไปเลยนะครับ ยัดเข้าไปตามรูปของเขาเลยเนี่ยครับนี่ครับได้แล้วนะครับ เมื่อยัดเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ลงเลยครับเอาหัวข้างหน้าเนี่ยครับลงไปก่อนเลยครับตามช่องของมันเลย เนี่ยครับ เนี่ยครับนี่ตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเนี่ยครับ หลังจากนั้นมาแล้วก็ใส่น็อต ขันน็อต2ตัวเนี่ยยึดโซลินอยด์ไว้ตามเดิมนะครับ แล้วก็ มายึดน็อต2ตัวเนี่ยครับ น็อตเข้ามา2ตัวยึดเข้าตามเดิมแค่นั้นเองนะครับจากนั้นมาเราก็ไป เอากล่องของมันข้างหน้าใส่ตามปกติของมันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราไม่เคยใส่นะครับใส่ไม่ได้ครับ ใส่ทั้งวันก็ใส่ไม่ได้เลยนะครับอันนี้สมมุติว่าเราล้างแล้วนะครับ เพียงแต่ผมมาทำเอาออกแล้วเอาใส่ให้ดูเท่านั้นเองหลังจากนั้นมาก็ไปล้างเองนะครับ <laughs> นี่นะครับ ถ้าเราใส่ไม่เป็น งัดยัดเข้าไปยังไงมันก็ไม่เข้าครับเนี่ยครับถ้ามันถูกร่องของมันนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเราต้องหาล็อกของมันก่อนนะครับเนี่ยมันจะมีล็อกของมัน ตรงช่องของมันนะครับมันจะมีช่องอยู่ตรงหัวมุมเนี่ยครับ หัวมุมเนี่ยครับ เอาหัวมุมตรงนี้ครับเข้าก่อนนะครับแล้วก็ยันเข้าไปนะครับ แค่นี้ก็โอเคแล้วครับถ้าเราใส่ไม่ถูกร่องของมัน มันจะเข้าไม่ได้เลยครับไอ้ตัวนี้ครับไม่รู้เป็นยังไงสมัยก่อนผมเอาเข้าครึ่งวันผมจะเข้าไม่ได้มองยังไงมันก็อยู่ตรงรูนั่นแหละแต่เอาเข้าไม่ได้ที่แท้มันมีร่องอยู่ตามมุมของมันเนี่ยมันเบี่ยงไปแค่นิดเดียวระหว่างมุมสองข้างนะครับมันไม่เข้าเลยนะครับเนี่ยครับ ยิ่งพ่อบ้านในบ้านไม่เคยงงเลยครับอ้าวเมื่อกี้ออกมายังไงวะเนี่ยหันซ้ายหันขวายังไงก็เข้าไม่ได้ติดเลยครับถ้าเราแหย่ไปตรงร่องของมันนะครับเข้าไม่ได้เลยถ้ามันตรงร่องของมันก็แป๊บเดียวเองเห็นไหมครับอ้าวนี่นะครับ <coughs> ส่วนโซลีนอยน้ำ ที่เราได้แนะนำกันไปก็ รู้กันแล้วนะครับว่าล้างกันยังไงนะครับอันนี้ผม เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้โซลีนอยน้ำปิดน้ำไม่สนิทหรือน้ำไม่ไหลเข้าถังเพราะว่าไอ้ตัวนี้ดันไปเนื่องจากมันตันนะครับเอาละครับขอบคุณมากมายนะครับพี่น้องที่กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ